สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักไม้โบราณชนิดหนึ่ง ชื่อว่าไม้ยางโอน ในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ เรียกชื่อไม่เหมือนกันนะครับ เป็นไม้ที่หายากมากๆแล้วในสมัยนี้ เปลือกของเขาจะเป็นสีน้ำตาล ใบหนานะครับ ไม่ผลัดใบ ใบอ่อนจะออกสีแดงๆ แต่ใบของเขา ที่แก่แล้วจะออกเขียวเข้ม จะเป็นร่มเงาทั้งปี ไม่ผลัดใบ ต้นไม้ชนิดนี้ เป็นไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงตั้งแต่ 15 เมตร ขึ้นไป จนถึง 20-25 เมตรเลยทีเดียว เหมือนกับต้นนี้ ดูสิครับ ใบอ่อนสีแดงๆ ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ผลัดใบนะครับ ร่มให้ร่มเงาทั้งปีน่าปลูก ผมชอบดูต้นไม้ต้นนี้ หาดูยากๆแล้วนะครับ ไม้ยางโดนหรือไม้ยางโอน เป็นไม้โบราณครับ ดูเปลือก นอกของเขา ผมดูแล้วเหมือนกับเราไปดู หนังของช้างใกล้ๆ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เนื้อไม้ข้างในจะออกขาว ปนเหลือง ถ้าเอากบมาใส่แล้วจะแต่งง่าย ไม้ประเภทต้นยางนาเหมือนกันนะครับ ไม้วงยางหรือไม้ตระกูลยางนาเหมือนกัน ต้นยางโอน 90%ขึ้นไปจะเป็นต้นตรงอย่างนี้แหละครับ เจ้าเขาชอบเกิดอยู่ในป่าดิบ ป่าดิบแล้งไม่ถึงกับชื้น ไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ไม้ตระกูลวงยางชนิดนี้ ไม้ยางโอนหรือไม้ยางโดน เปลือกสีน้ำตาล เข้มๆ เป็นร่องถ้าดูใกล้ๆเหมือนกับไปดู หนังช้าง อย่างนี้เลยครับ ใบหนาเขียวเข้มใบแก่ แต่ใบอ่อนจะออกแดงๆ 90%ขึ้นไปเป็นไม้ที่มีลำต้นตรง ไม้ชนิดนี้ลำต้นของเขาไม่คดงอเลยนะครับ คนที่ชอบต้นไม้อย่างผม ดูไม้ต้นนี้แล้วมีความสุข ที่ไหนมีอีกครับไม้ยางโอนหรือไม้ยางโดน ปีนี้ผมตั้งใจเลยครับว่า จะเอา เม็ดของเขา ไปเพาะ เม็ดของเขาปีนี้ ผมเห็นแล้วนะครับ เป็น ดอกเป็นเม็ดมาหลายปีแล้ว เป็นช่อเขียวๆนั่นแหละครับ ที่มองเห็นนั่นคือ ช่อดอกของเขา ส่วนเม็ดของเขาจะออกสี แดงๆดำๆนะครับถ้าสุกเต็มที่จะออกเป็นพวง ปีนี้ตั้งใจเลยว่าจะเอาไปเพาะไว้สัก10ต้น ไม้ยางโอนไม่มีแล้วนะครับ บ้านท่านใด เห็นเคยเห็นไหมครับ ไม้ยางโอนหรือไม้ยางโดน ไม้ตระกูลวงยางที่หายาก และ90%ขึ้นไปเป็นลำต้นตรง ใบหนาไม่ผลัดใบ ใบอ่อนสีแดงๆเห็นไหมครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้ยางโอน